ใครที่กำลังมองหางานอยู่นะคะ วันนี้เรามีบริษัทอุตสาหกรรมเครื่องดื่มชั้นนำในไทย ที่กำลังเปิดรับสมัครพนักงานอยู่หลายตำแหน่งงานมาฝากกันค่ะ เริ่มกันที่บริษัทแรกนะคะ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ตอนนี้นะคะกำลังเปิดรับสมัครพนักงานรวมกว่า สองร้อยห้าสิบหก ตำแหน่งงานทั่วประเทศค่ะ บริษัทที่สองนะคะ บริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชน กำลังเปิดรับสมัครพนักงานรวมกว่า เจ็ดสิบเจ็ด ตำแหน่งงาน ในเขตพื้นที่กรุงเทพ พระนครศรีอยุธยา และสมุทรปราการค่ะ บริษัทที่สามนะคะ บริษัทเสริมสุขจำกัดมหาชน ตอนนี้นะคะกำลังเปิดรับสมัครพนักงานรวมกว่า ห้าสิบสาม ตำแหน่งงานทั่วประเทศค่ะ และบริษัทสุดท้ายนะคะ บริษัท M Water จำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายน้ำดื่มตราสปริงเกิลกำลังเปิดรับสมัครพนักงานรวมกว่า สิบสาม ตำแหน่งงาน ในเขตพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลและจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ และนอกจากบริษัทที่เราพูดถึงกันในวันนี้นะคะ JOBBKK ก็มีบริษัทชั้นนำอื่นๆอีกมากมายที่กำลังเปิดรับสมัครพนักงานอยู่จำนวนหลายอัตราเลยค่ะ หากใครสนใจเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของ JOBBKK